Linkverse Studio ภูมิใจเสนอ อารากามิ ให้เสียงภาษาไทยโดย Papa Maibu เชื่อมังนะ สวัสดีครับ พบกับผม Papa Maibu อีกครั้ง ไม่ใช่สิเป็นครั้งแรกกับเกม อารากามิครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่า เอ๊ะ ทำไมผมมาเล่นเกมนี้ล่ะ ผมยังเล่นได้ไม่จบเลยนี่ไอ้ Dragon's Dogma ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับว่าผมตัวละครที่ผมเล่น ผมว่าผมไม่สามารถ ไปให้มันถึงตอนจบได้ ปรับเสียงนิดนึง ดูภาพวิดีโอโอเค นะครับ ก็ไม่ไหวจริงๆอ่ะ เพราะว่า ตัวละครมันค่อนข้างอ้วนแล้วมันก็เคลื่อนไหวได้ช้ามันนี่ทำยังไงก็ทำไม่ได้เล่นหลายรอบแล้ว ก็เลยตั้งใจว่าจะเล่นใหม่ แต่ทีนี้ ยังไงดีล่ะ ถ้าจะเล่นใหม่ก็คือต้องเริ่มต้นใหม่หมดนะครับ ผมก็เลยคิดว่าหาเกมมาคั่นไปก่อนแล้วกัน อันนั้นก็เป็นไกด์บุ๊กของการเล่นดาบใหญ่ไปแล้วกันนะว่าอาชีพนั้นเล่นยาก เอาละคราวนี้เรามาพูดถึงเกมนี้กัน เกมนี้จะรับบทเป็นนี่ครับ อารากามิ นินจาสุดเท่ครับ บอกซะก่อนนะครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนว ลอบสังหารครับ ลอบสังหารได้อย่างเดียวนะครับทำอย่างอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เรามาดูเรื่องราวกันเลยครับ Single Player อ๋อ อันนี้เราความยากเหรอ เอาเป็นระดับต้นๆก่อนแล้วกัน Enter ไปเลย แม่ตัวละครออกแบบดีนะเนี่ย ผมบอกตรง ผมเป็นคนชอบนินจาฮะ ช่วงหลังก็เขียนนิยายนินจาโอเคออสอยู่ อารากามิ เออ อะไร แล้วฉันเป็นใคร อารากามิ นั่นใครอ่ะ มาทางนี้ ตามเสียงของฉันมา อารากามิ แล้วต้องสะกดนางไว้จิ้งจอกเก้าหางอ๋อ ฮะ เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ แล้วนี่มันอะไรเกิดอะไรขึ้นกับข้า แล้วข้าเป็นใคร เนื้อเรื่องคลาสสิกฮะ จำอะไรไม่ได้ ผมบอกเลยเนี่ยคลาสสิกมากเลยเนื้อเรื่องอย่างเงี้ย โอ้ อะไรอะ หันข้าง <laughs> อุ้ยสวย เยอะเกะ เยอะมิโกะ โอ้ มันได้ผลเหรอเนี่ย เจ้าเป็นอะไรกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย ข้ายังไม่รู้ ข้าชื่อยามิโกะ เป็นคน และเจ้าล่ะชื่อเจ้าล่ะรู้ไหมว่าตัวเองเป็นใคร เจ้าชื่ออะไร จะรู้ชื่อของเจ้าไหม แล้วเจ้าเป็น ใครอะไรยังไง ไม่คือ ฉันเรียกอากรากามิอ๋อ อารากามิ ขอโทษนะ เจ้าเป็นอารากามิ วิญญาณที่ข้าอัญเชิญมา ด้วยความแค้นเหรอ ใช่ ข้าเรียกเจ้ามาเพื่อจัดการกลุ่มไคโอ มันฆ่าคนของคนที่ฆ่าละครอบครัวของข้า ข้าเป็นคนสุดท้ายที่รอดมาได้จากสงครามครั้งนั้น ไคโอ ข้าไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ตอนนี้เจ้ามีภารกิจ ที่มาเพื่อช่วยเหลือข้า เจ้าเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนะ อารากามิ จริงเหรอ ข้านี้นะความหวังสุดท้าย ตามเข้ามาสิ แล้วเจ้าจะพบคำตอบ ขออนุญาตภาคนรก ขออนุญาตภาคแบบดำน้ำด้วยนะครับ เราเคลื่อนตัวในเงาได้ครับ แวบมาแล้ว ร่างของเจ้าเป็นเงา เพราะฉะนั้น เจ้าอยู่ในแสงไม่ได้ไม่งั้นพลังของเราจะลด วิธีการเพิ่มพลังอยู่ในความมืดเห็นไหมครับ พอไปโดนแสงปุ๊บไอ้ที่ข้างหลังจะหายไปเลย เราก็ต้องเข้าสู่ความมืด เราเป็นเงาอะฮะ อ๋อ นี่ฮะ แวบพลังคืน เกมนี้ stealth kill จ๋านะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะแบบ อาจจะเห็นผมตายเยอะหน่อย <laughs> ผมก็ตายเยอะทุกเกมแหละ ขนาด Titan Quest ยังตายเยอะเลย แวบมาแล้ว อ๋อ กด shift เพื่อวิ่ง นี่โอเค โอเคครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ยังมีกดให้เราทำอะไร ให้เรากดค้างไว้ เล็งเป้า แล้วปล่อยแฟบ โอ้โห สุดยอด เป็นเกมที่ดีไซน์ตัวละครได้เท่นะผมว่า นึกถึง Mortal Kombat อะ Noob Saibot อะ เป็นนินจาเงาเหมือนกัน แต่ไอ้ Noob Saibot นั่นคือมันเกิดจากว่าเขาลงสีผิด มันดำก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ซะอย่างนั้น ฮึบกระโดดลงมาแล้ว โอโรจิเหรอ แม่ชอบจริงตัวละครตัวนี้ จริงๆจะเล่นตั้งนานแล้วครับ แต่พอดี Dragon's Dogma มาก่อน ก็เลยเล่น Dragon's Dogma ไปก่อน คือตอนนั้นผมติดเล่น Dynasty อยู่ครับ แต่พอ Dragon's Dogma มาก็คิดว่าจะนั่น แต่ไม่ได้ครับภาคไปยังไงผมจะกลับเล่นให้จบ ส่วนอันนี้ก็ คิดว่าน่าจะเล่นจบได้นะ ถ้าเล่นอันนี้ได้ก็เล่น Assassin's Creed ได้มั้ง ก็อย่างที่บอกได้ดาบไปแล้วครับ ดาบสั้นนิดเดียวเห็นไหม หมอมือดีนะ แฟบ แฝงในเงาต่อ ไม่ต้องเสียเวลาดูอะไรมากครับ ตรงออกไปเลย เยี่ยมมาก นี่จะเป็นความ หวังของเรา พูดถึงเรื่องความหวังเนาะ แป๊บ นี่ ผมตรงนี้ แวบ อะไร ระวังไว้ด้วย นี่คือพวกไคโอนักรบแห่งแสง เอ้า ปกติแสงจะเป็น ฝ่ายดีนะ แต่อันนี้แสงเป็นฝ่ายชั่ว แปลกดีเหมือนกันเกมนี้ เอ๊ะ หรือเราเป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ย ค่อยๆย่อง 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 แล้วก็ stealth kill ตี โอ้ย มันดันรู้ตัวก่อน เห็นไหมฮะ ถ้าเรากดเคาะตอนไม่มีศัตรูเนี่ย มันจะไม่ผลอะไรเลย คือตัวเราตอนเนี้ย มันเป็นเงาอะเห็นไหม ถ้าอยู่ในแสงสว่างก็อ่อนแอ คือเราต้องแอบอยู่ในความมืดตลอดนะ อันนี้คือถ้าเราอยู่ในที่แบบโล่งๆไม่สว่างมากศัตรูจะเฮ้ยอะไรอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราโผล่มาให้มันเห็นแบบ เฮ้ย กูอยู่นี่ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้ปุ่มย่อง โอ้ มีก็ไปบอก ยัง ยัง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  ฮึบ โอ้ ฟันขาก่อนทุกทีเลย เฮ้ยเชี่ย กรีดมันชักดาวมาแล้ว โอ้ เล่นสึกหน้าเลยครับ <laughs> กดไม่ทันน่ะ มันต้องมีคนดิ หรือยังไง เมื่อกี้บอกเลยครับบ้านะครับเป็นคำสั่งเป็นบ้านะครับ เล่นเกมเนี่ยรอบเล่นอะไรไปฟันเขาซึ่งหน้าอย่างนั้น เอาละทีนี้ชูแวบ นึกว่าไม่รอดซะแล้วเมื่อกี้ เอาละ ทีนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วยังไงต่อมีที่นอนมีอะไรด้วย โอ้อันนี้คือท่า stealth kill แบบเสียบหัวมันเลยนี่ เอาละทีนี้ แวบ ยังไม่ได้ระยะไม่ได้ มาอันนี้ perfect แน่นอน นี่เชือดคอเลย เนี่ยเกมแนวนินจาต้องประมาณนี้แหละ ถ้าเอาแบบเรียวๆก็ต้องประมาณนี้นี่ก็ไม่เรียวเท่าไหร่หรอก เซคิโร่ก็มีเชือดคอมีอะไรด้วยเซคิโร่นี่อยากเล่นนะแต่ผมไม่ชอบชุดตัวละครเนี่ย เล็งนี่อกไว้เดี๋ยว มันพูดอะไรกัน โอ้กลัวผีไหมเหรอ ถ้าเชือดไอ้ตัวนี้เราตายนะครับผมบอกเลยถึงเชือดไอ้ตัวนี้เราตายแน่นอน มีทางเดียวต้องให้คนเห็นสักคน อุ้ย ยังคุยกันไม่จบอีกแล้ว อีลูกอีช่างคุยเอ้ย ก็ไม่ได้อีก มาบนนี้ก่อนแล้วกัน พอดีก่อนผมจะเล่นเกมอะไรเนี่ยผมจะดูเขาแคลสมาก่อนรอบหนึ่งฮะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนสงสัยแล้ว แล้วมันชักดาบมาถ้าโดนเราตายเลยนะ เกมนี้คือไปฟันช่องช่องช่องเช้งกับเขาไม่ได้นะ เก็บไปสิเฮ้ย ลูกคิดไปเอง คือถ้ายังถือดาบอย่างเงี้ยเราทำอะไรเขาไม่ได้นะ หนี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  คือเข้าใกล้ดาบปุ๊บสลายปั๊บแบบโอเคเนี้ย เก็บดาบไปเลยเฮ้ย เก็บไปถือไว้ทำไม โอ้โหสองตัว ไม่น่ากระโดดไปฆ่าไอ้ตัวนั้นก่อนเลย เชียแหละเชียอุ้ย อุ้ย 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 โอ้ย โอ้ยสลายล่างไปเลย ผมไม่รู้ครับหนีอย่างเดียวครับตอนนี้
ユキドランナラ。
พูดถึงยูคิ
雪ドランドだ。四つのメス。
คือในเรื่องจริงๆมันออกมาจากการฟังด้วยนะเกมนี้
ミゴネデモトノ。
โอ้ย เจอดาบ lightsaber เข้าไปครับ
ニネロ。
แวบส่งตัวเองไป
ユキドランナラ。
แวบ
雪ドランドだ。四つのメス。ゴネデモトノ。
เยี่ยมไม่ฆ่าแบบอลังการมาก ปาดคอแล้วแทง เพราะเมื่อกี้นี่คือเลือกฆ่าแบบกระโดดจากเพดานมาไงฮะ มันท่าสวยนะแต่ว่า ข้อเสียมันมีแน่นอน อันนี้ใช้ความไวฟันได้ ทีนี้ไปตัวข้างบนบ้างละ เป้าหมายมันก็ต้องฆ่าหมดนะฮะ อันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกมจะมี boss fight ไหมนะ เพราะตัวละครเราบอกแล้วฮะ เกมนี้มันจะไม่มีคำสั่งฟัน จนกว่าเราจะไปถึงข้างหลังศัตรูได้ แบบนี้ อีล็อก เห็นว่าภาค2จะมีการฟันชงชงชงเชงแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเรียกร้องหรือเปล่า คิดถูกมาค่ายคนนี้ก่อน แวบค่อยๆเข้าไปแล้วครับ โอเค ปลดบล็อกรางวัล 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 เดี๋ยวนะครับ โอเค chapter นี้ ได้แรง S เอาละครับ ก็ใช้เวลาไป 20 เกือบ 20 นาทีเนาะเรายังไม่มีอะไรมา unlock ความสามารถนะ ถ้างั้นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน save ยังไง ถ้าเมื่อกี้ไม่ save ก็เดี๋ยวผมจะไป คิดว่า save แล้วมั้ง เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเล่น นี่เล่นครั้งแรกนะ ไม่มีการซ้อมอะไรเลยนะ อ๋อ นี่ไง มัน continue ให้เลย งั้นก็ผมขอจบการ cast เกมนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ